ไม้ละสิบห้าบาทจ้า
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรจ๊ะขออนุญาตนะ
เผ็ดค่ะ
อ๋อสามชั้นเป็ด
ใช่ค่ะ
อ๋อปกติได้ยินแต่สามชั้นหมู
สามชั้นเผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ด
ไม้ ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละสิบห้าบาทไม้ใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ
อ๋อ อันนี้อันนี้อะไร
กระดูกอ่อนใบพายจ้ะสิบห้าบาทเหมือนกันจ้ะ
คือผมมาหมายตาไปแล้วเมื่อกี้จะเดินถ่ายคลิปไปก่อนแล้วก็จะจะมาซื้อตรงนี้แหละครับ
จ้า อร่อยทุกไม้จ้ะ
อ่าใช่ เอาเอาเอาอันนี้สัก สามไม้เอาอันนี้สัก เอากี่ไม้กินจะกินหมดเนี่ยเอาสัก อันนี้เอาอย่างละสามแล้วกันนะ
เจ็ดไม้ร้อยค่ะ
อ๋อเจ็ดไม้ร้อยเอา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 เจ็ดไม้จ้ะ
เอาไปเจ็ดไม้เลยนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า พระเจ้าจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าอาหารการกินที่ พระเจ้าก็ซื้อเหมือนกันเนาะของกินเนาะเพราะว่าย่างไปย่างมากก็หิว อันนี้จะชัดเจนกว่าที่สีลมตรงที่เรื่อง การขายอาหารจะเป็นเหมือนโซนชัดเจนเลยเนาะพอเข้าไปบริเวณข้างในก็จะเป็นการเล่นน้ำโดยตรงเนาะตรงนี้ก็ส่วนหลายคนจะจะ แต่ละมื้อก็จะจะมีการถืออาหารของกินเนาะทุกคนเนาะ ของกินนี่บอกเลยของอาหารไทยมีแต่ของแซ่บๆเพราะฉะนั้น ทุกคน จะมีของติดไม้ติดมือส่วนมื้อนี้บ่าวแจ๊บเองก็จะพาทุกคนเดินเบิ่งเนาะอ่าอาหารการกินแล้วบ่าวแจ๊บก็จะซื้อของกินเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะลองไปเบิ่งกันทุกคนไปไปเบิ่งนำกันทุกคนบ่าวแจ๊บจะเริ่มจากร้าน ไก่ทอดเดชา แล้วก็เดินไปยังพูนทุกคนเนาะ นี่ นี่ อันนี้ อันนี้ คุณดาร์กลาบเป็ดหนองแค อุดรเนาะพี่น้อง นี่อันนี้เป็นลาบเป็ดทุกคน ก็มี โอ้ตัวนี้น่าสนขนาดบ่าวแจ๊บ หิวเลยเห็นแล้วนี่ อันนี้เหมือนจะเป็น เป็ดทอดบ่ทุกคนเป็ดทอดบ่นี่มีข้าวเหนียวพร้อมตรงนี้มีข้าวเหนียวพร้อมตรงนี้ มีข้าวเหนียวนำ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นซาลาเปาเนาะ ทับหลีซาลาเปาทับหลี นี่ทุกคน โอ้โห โปรโมชั่นนะเจ็ดลูกร้อย อันนี้ก็น่าสนเหมือนกันครับผมน่าสนเหมือนกันนี่สวยๆ นี่ขออนุญาตนี่ก็น่าสน ตรงนี้ก็เป็นน้ำครับร้านน้ำ คนเยอะมากครับตอนนี้คนเยอะมากจริงครับ โอ้คนแน่นนะครับตอนคนแน่น คนแน่นมากครับ แม่เสงี่ยมแจ่วฮ้อนซีดอ่า โอ้มีมีแบบนี้ด้วยเหมือนอ่าอันนี้น่าจะเป็นอ่า เนื้อทุกคนเป็นเนื้อเนาะ เป็นเนื้อโอ้ตรงนี้ก็น่าสนเหมือนกันครับผมแจ่วฮ้อนแบบชามนี่ครัวแม่แม่เสงี่ยมครับ นี่ ไส้กรอกอีสานแม่เสงี่ยมโอ้ตรง แม่เสงี่ยมนี่น่าสน น่ากินอาหารน่ากินเนาะ ถูกใจ บ่าวลาวแม่บ่าวแจ๊บเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอ่ามีหยังบ่าวแจ๊บบ่ฮู้เนาะอันนี้โอ้แต่ก็น่ากินทุกอย่างนั่นแหละพี่น้อง นี่ร้านน้ำพี่น้องโอ้ของกินเนี่ยคือ จะหาได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะหาได้อร่อยโอ้สุดยอดพี่น้องนานมีฝรั่งมันก็มาซื้อกันเนาะ อันนี้เป็นร้าน นันพัฒน์ ขนม บุหลัน ด้านเมฆ <laughs> บ่เจ็บอ่านตะกุกตะกักพี่น้องฝากพี่น้องอ่านได้ด้วยนี่ นี่ เนี่ย โอ้นี่ มีทุกอย่างพี่น้อง อ่ามันมันมันคล้ายๆกับอ่า เคยเอิ้นหยัง ผลิตภัณฑ์การเกษตรเนาะทุกคนเนาะเหมือนกับ คล้ายๆกับอ่าอาหารแต่ละภาคแต่ละพื้นที่เนาะ มารวมตัวอยู่ในนี่นะทุกคนเนาะนี่ นี่ก็อันนี้ผัดไทย อันนี้ก็ร้าน ปางสุรีอาร์ตโฮมอันนี้ก็อาหารนะพี่น้องอันนั้นนี่โอ้มีแต่แนวน่ากินน่ากินพี่น้องโอ้อันนี้ไก่นี่ สามพี่น้องไก่ย่างเขาสวนกวางพี่น้อง ชื่อเสียงโด่งดังรสชาติแสนอร่อยครับพี่น้อง อันนี้ก็พวงเพชรเชียงใหม่นะครับผม นี่ นี่ทุกคน อันนี้เป็นน้ำพริกโอ้นี่มะม่วงน้ำปลาหวาน ไก่ทอด ปาโทพี่น้อง เจ้ามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ถ้าไปหมักอาหารอร่อยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่นี่นี่ อ๋อ แต่บ่าวแจ๊บได้ ผูกจิตผูกใจไว้แล้วกับ ร้านเป็ดทอดพี่น้องเป็ดย่างบ่ไอ้ลาบเป็ดอุดร บ่าวแจ๊บต้องไปซื้อกินแน่นอนพี่น้องเนาะ อาจจะมียังเพิ่มเติมแล้วอย่างไปเรื่อยๆทุกคนเนาะเบิ่งนำกันเนี่ย คือทุกคนจะเห็นตรงนี้อ่าคนจะบ่ทันได้เปียกกันทุกคนนะเพราะว่า อ่าอยู่ตรงนี้ทุกคนจะ บ่ได้ฉีดน้ำกันเด้ คือถ้าพอไอ้ เมื่อยๆแล้วก็มากิน กิน กินอิ่มแล้วก็อิ่มท้องพักผ่อนแล้วก็เข้าไปเล่นต่อข้างใน ด้วยพื้นที่ของท้องสนามหลวงแบบใหญ่แบบโอ้โหใหญ่มโหฬารแห้งเพราะฉะนั้น สามารถที่จะ เฮ็ดหยังก็ได้กับอ่าเนาะ สามารถแบ่งให้โซนเฮ็ดหยังก็ได้ประมาณนี้ไหมทุกคนเนาะ นี่ คน อาหารแต่ละอย่างว่าโธ่พี่น้องตรงนี้คือแน่นแท้พี่น้อง อ๋อ เป็น ร้านเมื่อกี้เลยทุกคนนะนงรักขนมไทยโอ้เป็นขนมไทยนี่ มีลูกชุบไหม จะสังเกตก่อนเด้อพี่น้อง มีแน่นอน ลูกชุบ บ่ท่านเห็นเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ท่านเห็นแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่ อืมอ่า ตรงนี้ก็น่าสนขนาดเลยพี่น้องแต่ว่าแต่เฮาซื้อแล้วกับเพิ่นสิเฮ็ดถ้วยให้บ่ เฮ็ดถ้วยให้ข่อยไปกินบ่พี่น้อง นี่
ช่องไหนครับเนี่ยช่องไหนเนี่ย
บ่าวแจ๊บช่องบ่าวแจ๊บ ใช่ผม Storyชีวิต บ่าวแจ๊บครับผม
มันอ่าผมเคยเคยเคยติดตามอยู่ แล้วก็มีบ่าวน้อย
ใช่ครับ
บ่าวน้อยปักซี
ใช่เพื่อนบ่าวใช่ครับ
โอเค
<laughs> ขอบคุณนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะมาซื้อจะมาอุดหนุนครับผม
หมูทอดจ้ะร้อนๆเลยนะคะไม้ละสิบห้าบาทจ้า
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรจ๊ะขออนุญาตนะ
เผ็ดค่ะ
อ๋อสามชั้นเป็ด
ใช่ค่ะ
โอ้ปกติได้ยินแต่สามชั้นหมู
สามชั้นเผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ด
ไม้ ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละสิบห้าบาทไม้ใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ
อ๋อ อันนี้อันนี้อะไร
กระดูกอ่อนใบพายจ้ะสิบห้าบาทเหมือนกันจ้ะ
คือผมมาหมายตาไปแล้วเมื่อกี้จะเดินถ่ายคลิปไปก่อนแล้วก็จะจะมาซื้อตรงนี้แหละครับ
จ้า อร่อยทุกไม้จ้ะ
อ่าใช่ เอาเอาเอาอันนี้สัก สามไม้เอาอันนี้สัก เอากี่ไม้กินจะกินหมดเนี่ยเอาสัก อันนี้เอาอย่างละสามแล้วกันนะ
เจ็ดไม้ร้อยค่ะ
อ๋อเจ็ดไม้ร้อยเอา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 เจ็ดไม้จ้ะ
เอาไปเจ็ดไม้เลยนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า ขออนุญาตนะทุกคนเดี๋ยวเขาจ่ายตังค์แม่ค้าก่อน รู้สึกว่าร้านนี้จะ เป็นที่
ราคาถูกค่ะราคามิตรภาพนะคะยี่สิบ
ถูก ถูก ถูกปากด้วยนะ
ยี่สิบห้าบาทก็อิ่มแล้วค่ะหมูหนึ่งไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อจ้ะ
ใช่จ้ะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
ไม่จ้ะคือเน้นแบบเป็ดล้วนๆครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับทุกคนครับขอบคุณครับผม
ข้าวเหนียวไหมคะ
นี่ทุกคนนี่ฮะ นี่คือ ความน่ารัก ของคนไทยพี่น้องเนาะเว้าแรกเว้าอีกทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะมิตรไมตรีอันนี้ ว้าวปลาหมึกตรงนี้ โอ้ แต่ละจุดแต่ละจุดเพราะฉะนั้นแล้ว อ่าคนแบบว่ากินเก่งอย่างว่าแจ๊บนี่สบายใจเนาะ ไปหมองใดก็มีแต่แนวกินแนวอยากพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็ใช่เล่นครับผมราดหน้า นี่ ร้านราดหน้าใช่เล่นครับดูแล้วน่ากินเหมือนกันครับผมโอ้โห นี่ทุกคนอาจจะแปลกใจแทนที่จะมาเล่นสงกรานต์มาหากินอยู่ <laughs> ไม่ใช่ที่สำคัญนะทุกคนเนาะที่สำคัญเลยคือ ไม่ฉวยโอกาสในการเอาเปรียบลูกค้าทุกคนคนเยอะแค่ไหนเนี่ยถ้าลองอ่าร้านไหนที่คนติดใจคนเข้าเยอะเนี่ยขึ้นราคาแบบนี้ไม่ทำครับประเทศไทยไม่ทำฮะประเทศไทยจะขายปกตินะ ราคาปกตินะครับผม นี่คือสิ่งที่สุดยอดนี่คือสิ่งที่ ประเทศไทยเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวถึงจะล้นแบบนี้เนาะ ไผมากก็ติดใจไผมากก็ถึกใจเนาะนี่ อันนี้เป็นครัว ทะเลซีฟู้ดภูเก็ตโอ้มาไกลพี่น้องตัวนี้ แต่เป็นลูกชิ้นเนาะทุกคน โอ้ตัวนี้ แสงดาวอาหารเหนือนี่พี่น้อง โอ้แต่ละอย่างเนาะ นี่นี่ ไก่ตุ๊กไก่ทอด สมุนไพรอยุธยาพี่น้องอืม ทุกที่ก็อันนี้มีน้ำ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 นะครับผม มีน้ำด้วยฮะ อ๋อมีมีร้านแบบอ่าเสื้อผ้าด้วยนะทุกคนเนาะ อ่า ผ้าทอและตัดเย็บบ้านหาดเสียวหาดเสี้ยวบ่ทุกคนหาดเสี้ยวบ่ นี่ก็นี่กาแฟ มามาโซนนี้จะเป็นอ่าขนมเลยนะทุกคนเนาะนั่นเป็นขนม เป็นโซนขนมแล้วทุกคนเนาะนี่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 อาหารแต่ละอย่างโอ้พี่น้องคันที่บ่ไปสุดมันก็สิ ลำเอียงโพดบ่แต่ก็ต้องไปให้สุดนะนะ โอ้มีอาหารจานเดียวด้วยทุกคนนี่เนื้อหมูนี่นี่ผัดกะเพรานี่เราต้องไปให้สุดนะ เนี่ยทุกคน เพราะว่า ทุกที่อาหารทุกอย่างก็ต้องมีความอร่อยเป็นสูตรของแต่ละคนไปเนาะมีความอร่อยในตัวอยู่แล้วเนาะมีความลงตัวในรสชาติของอาหารในสูตรของแต่ละคนเนาะ อ่าขึ้นอยู่กับความชอบ นี่ทุกคน โอ้นี่ อันนี้เป็น จิระพันธ์ไก่ย่างอ๋อนี่ไก่เป็นไก่ครับเป็นไก่ รู้สึกว่าจะมีชื่อเสียงเหมือนกันนะจิรพันธ์ไก่ย่าง ตรงนี้เป็นไอศครีมนี่มหาชัยไอศครีมพี่น้อง นี่ผัดไทยพี่น้องผัดไทย นะโอ้โห หวานทะลุมุมนี่โอ้พี่น้องว้าวยังไกลขนาดพี่น้องยังหลายเลย โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ นี่คือ โซนอาหารเนาะพี่น้องเนาะเราก็จะเห็นว่า ผู้คนก็ถืออาหารไผอาหารมันติดมือเนาะนะ แล้วก็ไปนั่งกินก็ได้ไปนั่งอยู่ข้างในอีกน้อยหนึ่งเป็นอีกหลอกหนึ่งได้มีอีกหลอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ฮะไปนั่งอยู่ข้างในนี่ก็ได้นี่นั่งอยู่แถวนี้ก็ได้นี่ ความรอบคอบและเตรียมพร้อมเนาะในการจัดงานนี่บ่ได้เป็นง่ายๆเด้พี่น้องเนาะ เป็นอย่างที่ยากนะแต่ เพิ่นเฮ็ดได้เนาะนี่คือประเทศไทยพี่น้อง ที่สำคัญเนาะเสื้อผ้าเนาะทุกคนเสื้อผ้าเป็นเอกลักษณ์เลย เป็นเหมือนกับเอกลักษณ์ของประเทศไทยเลยเนาะ ชุดแบบนี้เนาะในงานสงกรานต์ ถ้าพูดถึงสงกรานต์จะนึกถึงไสบ่แม่นไทยแลนด์ทุกคนต้องนึกถึงไทยแลนด์อันนี้บ่แจ๊บเคยอ่าชิมรสชาติมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะคือ อ่าหมูย่างแดงกรอบเนี่ย สูตรเมืองตรังอ่าบ่แจ๊บเคยเคยกินมาครั้งหนึ่งตอนที่ ไปงานที่สะพานพระรามสิบเนาะ ทศมราชันที่บ่แจ๊บเคยไปมาครั้งหนึ่งบ่แจ๊บเคยซื้อกินแล้วเนาะ ข้าวเกรียบเมืองใต้อันนี้ อ่า ตีเย็นตาโฟ สุภาพรสตรอเบอรี่นี่โอ้ก็มีหอมม่วงผมได้ทุกคนนะ ซื้อร้านมันซื้อมีครบนะของนี่ ลูกชิ้นเรือสำราญ ลูกลิ้นลูกชิ้นเรือ สามลำโอ้ไม่สำราญ แม่เราเนี่ยนะ นี่ โอเคนี่ทุกคนนี่น้ำส้มปั่น โอ้ของกินเยอะมากทุกคน โอ้ไกลไกลไกลละไกลจะอ่า ไกลจะเดินสุดแล้วโอ้ไกลนะทุกคน เหนื่อยเลยอะเดินยอมรับโอ้ แต่ว่าเห็นของกินแล้วมันก็ยังห่าวใส่พี่น้องเอ้ย ห่าวดองดองใส่เลยพี่น้องนี่นี่นี่ โอ้ของกิน นี่ของแซ่บๆพี่น้อง นี่นี่เป็นยังนี่ เป็นก้อนๆเป็นตะอยากแท้นี่ ปังฉ่ำน่าจะขนมปังนะปังฉ่ำ เพิ่นใส่เนยบ่เนาะพี่น้อง ตรงนี้เป็นญี่ปุ่นเนาะเป็นแบบ รูปแบบของอาหารญี่ปุ่นเกี่ยวกับอย่างได้เลยโอ้พวกซูชิต่างๆเนี่ยเนาะเนี่ย อืม อ๋อ อันนี้โกตาบะมีไข่ โกตาบะหมี่ไข่ ใกล้จะสุดแล้วพี่น้องใกล้จะสุดแล้วเดี๋ยวบ่แจ๊บจะ เดินให้สุดก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ก็ให้มันสุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดค้ายังผู้ใดขายยังก็เห็นในนี่แหละพี่น้อง เนาะ นี่ หอยทอด
โอ้ยยางมาหลบทางนี้ก่อนบาทหนึ่ง
นี่ อันนี้หอยทอด อันนี้ก็เป็นอีก เป็นอ่าเมนูที่มีชื่อเสียงอีกอันหนึ่งเนาะ น้ำลำไยนะครับผมอุ้ย ขอโทษครับขอโทษนะครับ เอาละ ทั้งเดือนอ่ะหมดแล้วทุกคนหมดแล้วหมดแล้วโซนส้มตำแหละร้านสุดท้ายผัดบะหมี่โคราชทุกคน อ่าโอเคแล้ว ก็หลังจากทุกคน ได้ แนวอยู่แนวกินพี่น้องเพิ่นก็มาตรงนี้แหละเล่นน้ำกันก็ได้เนี่ยก็นั่งเป็นจุดๆกันเนาะนะนี่โอ้พี่น้อง เป็นภาพ อ่า ที่บ่ค่อยได้เห็นในท้องสนามหลวงนะพี่น้องเพราะว่าภาพแบบนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งจัดเป็นปีแรกได้ตรงนี้เนาะ เพิ่นจัดเป็นปีแรกนะทุกคนเนาะแต่ว่าผู้คนก็นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ นี่โอ้โห ครับทุกคน โอเคครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บกับฝากทุกคนไว้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานอาหารกับการมาเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็กลับบ้านไปกับรอยยิ้มนะครับผมที่นี่ประเทศไทยไทยแลนด์สวัสดีครับผม